มาจ้ะเพื่อนๆวันนี้ก็ส้มตำอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาใส่ เป็นส้มตำเป็นส้มตำตีนไก่จ้ะซั่วตีนไก่เดี๋ยวจะใส่ขนมจีนด้วยจ้ะ ใส่ตีนไก่ลงไปเลยจ้ะ เราไม่ต้องตำแค่เอาช้อนแล้วนี่มาคลุกๆเลยจ้ะ ใส่สตอด้วยจ้ะ เส้นขนมจีนเอ้ยเส้นมะละกอด้วยจ้ะ แต่ว่าจะไม่ตำก็ต้องตำอยู่ดีจ้ะเส้นมะละกอใส่ลงไปแล้ว เดี๋ยวจะจะใส่เส้น ขนมจีนลงไปสักหน่อยหนึ่งจ้ะอยากกินแบบตำซั่วจ้ะ นี่จะเพื่อนเส้นขนมจีนใส่แค่นี้พอ นี่จะเพื่อนๆตำซั่ว ตำซั่วตีนไก่จ้ะ นี่จะเพื่อนๆ สตงสตอครบเลยจ้ะ นี่จ้ะน่ากินไหมจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมากินด้วยกันจ้ะ